อืม สวัสดีครับผมต่อนะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่องต่อ Channel นะครับก็ วันนี้ผมมี วาซาบินะครับ จะมากินกับไอศครีมนะครับไอศครีมผมซื้อมาเรียบร้อยครับ รส ช็อกโกแลตน่าจะเป็นช็อกโกแลตวานิลาใช่ไหม เปิดซื้อมาเองยังไม่รู้รสต้องเปิดดูก่อนนะครับเปิดเลย อ่ารถใครวิ่งอ่ะ อ๋อ นี่มันช็อกโกแลต รส ช็อกโก รสช็อกโกแลต ชีสนะครับช็อกโกแลตชีส อร่อยเข้มข้น ประมาณนี้ อ้าว เขาไม่ไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่าย ดูข้างใน เป็นสองเต้าอย่างนี้ <laughs> เป็นสองเต้าอย่างนี้นะครับ อ่า ต้องเออต้องแกะวาซาบิก่อนนะครับก่อนอื่น วาซาบิผมว่าจะซื้อแบบหลอดนะครับแต่ว่า มันไม่มีนะครับ ก็เลยโอ้ เสียงดังมากเลย มีเสียงรบกวนนะครับ ถ่ายอยู่หน้าบ้านก็อย่างนี้แหละครับ เฮ้ยไม่มีกรรไกร เฮ้ยเอากรรไกรให้หน่อยเลย ข้างใน รอกรรไกรครับต้องมาดูกันว่า แบบนี้กับแบบหลอดดีไหมครับผมว่าแบบนี้จะน่าจะ แรงกว่านะครับแรงกว่าแบบหลอดเพราะมันเขียนไว้ว่าวาซาบิสดนะครับ เนี่ย วาซาบิสด เห็นไหมครับ มาละกรรไกร เราก็ฟังฟังผมไปด้วยฟังคนอื่นไปด้วยนะครับเพราะว่าหน้าบ้านมันคนเยอะ นี่ครับในลักษณะอย่างนี้ ชุดหนึ่งจะมีอยู่สามห่อสามซอง เล็กห่อเล็กนะครับ อัดเต็มเลยนะความหนา เห็นไหมครับความหนา อัดเต็มเลย มาเตรียมตัวลองดูกันดีกว่า ลาลาลาโลโล แกะยากไหม แกะไม่ยากเท่าไหร่นะ โจน ออกทีมงานเก็บดิ <laughs> มาทุกคนมาดู ช็อกโกแลตชีสนะครับ มาดิ ช้อน <laughs> ดิเอามา เอามาเยอะทำไม ดูมันเอามาให้เอาขึ้นไป แล้วผมตัดวาซาบิก่อนนะครับ <coughs> มา มาดู ชีส โป๊ะ อ่าวาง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  วางก่อนวางก่อนเดี๋ยวมาดูวาซาบิครับมามาใกล้ๆ ชืด อืม นี่ผมว่านี้จะแรงกว่าแบบหลอดนะ คิดว่านะ โอ้กิน <laughs> มาเลย คำแรก มันจะเห็นไหมลองดูกันครับ อืม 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 อร่อยครับอร่อย ไม่มีรสวาซาบิเท่าไหร่นะ ไอศครีมเป็นน้ำไง โอ้อร่อยอร่อยอร่อย ผมว่าจะอร่อยกว่าไอศครีมรสวาซาบิอีกนะครับเพราะมันเป็นวาซาบิสด อร่อยอร่อยอร่อยเลยอ่ะ อร่อยเลย วาซาบิสดกับไอศครีมรสชีสอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาฟังใหญ่ลองดู มาลองดูเอาช้อนมา อืม ตัก อืม มา หมด ห่อใหม่เลย เป็นไก่ก็ไปวางข้างล่างโอ้ไปวางทำไมข้างล่าง
ไม่มีที่วาง
ไม่มีที่วางนะโต๊ะก็ไม่มี ถ่ายทำแบบ ศูนย์หกนะครับ ได้มาก็ทำเลย
เยอะเกิน
อ้าว ไม่เยอะหรอก กิน เป็นไง
อืม
เคี้ยวไปเคี้ยวไปมันจะดีเอง เป็นไง
ไม่ ไม่
ไม่ไม่หิน มันมีไอติมดิ แต่ <laughs> ปรากฏว่า วาซาบิทำอะไรไม่ได้กับไอศครีมนะครับ เฉยเลยอ่ะอร่อยเฉยอ่ะ กลายเป็นว่าเป็นรสวาซาบิเลยครับ อืม
มีไหม
อืม อร่อยครับ หรือว่าใส่น้อยไป อืม มันใส่น้อยไป มันต้องเจอแบบ เยอะๆตามใหญ่เป็นคนทดลอง ตัก
มา อืม
เอา ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราปลอดภัยเราอยู่ด้วยกันมาตลอด เอาเยอะๆดิ กล้องมาใกล้ๆดูนะครับดูนะครับ วาซาบิผมจะใส่สองชองเลย สามเลยไหม ตายแล้วครับซองหนึ่ง อีกซองหนึ่งครับ ซองเล็กนะ ดู ตายอีกแล้วครับ เออ มา จัดการ
โอ้จะรอไหมเนี่ย
รอดรอดรอดมันไม่เผ็ดหรอก เคี้ยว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 
อืม อืม
<laughs> มาเหรอสองหอนมา โอ้มันมาสองห่อมันมา มาครับสองห่อ บอกแล้วมันใส่น้อยไป ผมไม่ลองหรอกครับ เรื่องอะไรจะไปลองอ่ะกินแบบอร่อยดีกว่า อืม อืม เอาไหมตากล้อง ตากล้องไม่เอา เอายังไม่หายเหรอ ขนาดนั้นน่ะ <laughs> หนูทดลองของผมครับ <laughs> เจอไปสองห่อ เออถ้าแบบหลอดนี่บีบหมดนะผมจะบีบหมดเลยถ้าแบบหลอดเนี่ย อืม กดเยอะ เอายังไม่หายอีกเหรอ มึงไม่เคี้ยวดิเคี้ยวดิเคี้ยว อ้าว ลอง อร่อยนี่คือครีมดีกว่าครับ ไปแล้วไปแล้ว ขนาดไหนกันเชียว อืมอืมอืม ดูผมจะลองบ้าง จะลองบ้าง อืม มามามา วาซาบิเฮีย เฮียเกียรติไว้แล้ว <laughs> วาซาบินี่หก เลอะเทอะไปแล้วครับ อืม อืม โอเคไหมบางไหม มาใกล้ๆ อืม โอ้ สุดยอด สองห่อนี่แรงจริง น้ำตาน้ำตาไหลเลย ก็ อร่อยไม่อร่อยไม่ลองไม่รู้ครับไปลองดู ทุกคนต้องไปลองดูนะครับ มันกินเยอะๆกินน้อยๆ มันจะอร่อยครับถ้ากินเยอะนี่มัน ขึ้นสมองเลย ฮีนเลยครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อยากให้รู้อยากให้เห็นเฉยๆว่า วาซาบินี่มัน แรงจริงๆถ้าเจอในปริมาณเยอะๆคุณโดนปริมาณเยอะๆโดนแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเรานะครับ ซับสไครบ์ให้ด้วย กดกระดิ่งก็ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ช่อง Tor channel นะครับบ๊ายบาย